ก็คือพี่น้องชาวนราธิวาสรวมไปถึงพี่น้องเจ้าหน้าที่เทศบาลสุไหงโกลกทุกท่านด้วย
ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับนี่ถ้าไม่มีท่านก็คงไม่มีเราในวันนี้นะครับ นี่ครับคุณพ่อมาถอดมงคลเลยนะครับ
พ่อเซ้งนะครับ ตอนนี้
ชื่อตะเสงเหรอ
ชื่อเซ้งและแกเปิดยิมเซ้งบ็อกซิ่งยิมอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนหันไปเปิดยิมในเรื่องของมวยไทยมากยิ่งขึ้น
ครับ
เห็นคุณสมจิตก็ก็ก็จะเปิดยิม
เปิดเปิดแล้วฮะอยู่ที่ปากช่อง
อ๋ออยู่ที่ปากช่องเลย
ครับหนึ่งกันยายนนี้มามามาเรียนมวยไทยกับสมจิตยิมได้เลย
แล้วคุณสมจิตอยู่ไหม
อยู่สิครับ
อ๋ออยู่นะ
จะไปไหนแล้วครับอยู่ต้อนรับอยู่ต้อนรับทุกท่าน
เห็นงานเยอะ อ๋อครับหนึ่งกันยายนนี้
นะครับ ครับ
นะครับสมสมจิตยิม
ครับผม
นะครับที่ปากช่องอ่ะ
มาออกกำลังกายกันนะครับรับรองว่าหุ่นสวยหล่อ fit firm ทุกคนแน่นอน
ใช่แล้วนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีทุกวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเทรนด์เลยนะครับมาเรียนมวยไทยเป็นเทรนด์เลย
รักสุขภาพ ครับวันนี้ก็ขอบคุณไอดอลของเราครับก็พี่เป็ดเจริญทองครับที่เป็นผู้ปรึกษาอย่างดีให้กับเรานะครับชาคิดมวยไทยนะครับ แล้วก็พี่เป็ดเจริญทองวันนี้ก็เปิดทีมมาอย่างใหญ่โตเอามาดูคู่ที่หนึ่งครับ วิกตอร์ปินโตครับนาโปเลพิฆาต ศิษย์ผู้น้องของอองตวนปินโต โอ้โหดูสักยันต์ด้านหลังสิครับ
ครับ
อันนี้แกสักยันต์หรือแกนอนทับหนังสือพิมพ์ครับเนี่ย
คือ น่าจะเป็นนอนทับหนังสือพิมพ์
แม่
คือสักว่าเดชกันเล็กนะครับ
เด็กกระล่อนหรือเปล่า
คือ คือลูกพี่เขาเนี่ยชื่อเดชกันล่อน
อ๋อ อ๋อ
นะครับแต่ว่าด้วยความที่ไม่เข้าใจภาษาไทยได้อย่างถ่องแท้นี่ก็เลยเป็นเดชกันเล็ก
คือภาษาอังกฤษฝรั่งอาจจะเด็กกระล่อนอ่านว่าเด็กกระเล็ก
อ่า
เด็กกระเล็ก
ครับ
ไปบอกคนสักยันต์ให้ว่าเด็กกระเล็กก็เลยมาเป็นรูปแบบนี้
อ่า ครับ
แม่
<laughs> ง่ายดีเนาะอ้าว
ง่ายดีครับ
ดูครับอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกใกล้เคียงกันแน่นอนนะครับเพราะว่าทางด้านของนักชกคนนี้ครับ จอร์แดนโคนี่ไม่ธรรมดานะครับความเป็นมวยนี่เยอะมาก
ผมเคยเห็นแล้วเคยเห็นกระชกแล้วใช้ได้เลยครับมวยซ้ายตัวนี้
แข้งซ้ายครับจอร์แดนโค แขนนะครับโอ้แทงหน้าขาครับวิกตอร์ คือชื่อเขาอะชื่อวิกตอร์นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอเรียนอธิบายตรงนี้ว่าแต่ว่าชื่อลีโอนี่เป็นชื่อเล่นนะครับแต่ว่าเขาอยากให้ต่อไปนี่อยากให้คนเรียกชื่อจริงมากกว่าก็คือวิกตอร์
ครับ ได้รู้จักได้รู้จักกันเลยวิกตอร์วิกตอร์เงี้ยฮะ
ครับ แทงเข่าซ้ายครับจอร์แดนโคครับแข้งซ้ายครับ วันนี้มานิ่งเลยนะครับทางด้านของวิกตอร์ปินโตครับ
ก็มาเจอคู่ปรับที่ถือว่าสุดยอดครับซ้ายกับขวาด้วยอย่างนี้ชกยากก็ต้องมาดูครับว่าออกแข้งแข้งเข่าจะเป็นยังไงแข้งขวาเข้าไปลำตัวไปทีหนึ่ง
คืนด้วยซ้ายครับ ขวามาครับวิกตอร์ ทางด้านของจอร์แดนโคก็คืนด้วยซ้ายเช่นเดียวกันครับ
โอ้โหบาทาลูกพัก
โอ้ต้องทำให้โกรธยั่วให้โมโหครับ ต้องโมโหแล้วครับทางด้านของจอร์แดนโคครับวางแข้งซ้ายครับเดินเร็วขึ้นครับแม่ซ้ายนี่หลุด ทิมขวาตรงไม่โดนครับวิกตอร์กรรมการประธานครับแยกออกมา แข้งซ้ายครับจอร์แดนโคครับเจอฮุกซ้ายครับพยายามคืนด้วยแข้งซ้ายครับเน้นไปที่ซ้ายโอ้ยบวกศอกขวา
ระวังครับบวกศอกเนี่ยต้องระวังครับเพราะว่ามวยเขาสั้นกว่า เขาอยู่ระยะศอกเขาจะอยู่ระยะปลายคางพอดีต้องระวังครับวิกตอร์
แม่ชิงออกแข้งขวาก่อนครับวิกตอร์ครับ นี่เป็นเพื่อนสนิทของเจ้าซาซ่าสออารีนักมวยหญิงชื่อดังที่
ครับ
comeback กลับมาแล้วนะครับในงานมวยเทิดพระเกียรติวันแม่เมื่อ สิบสอง สิงหาที่จังหวัดเชียงราย
สวยเพชรฆาตเลยคนนี้
โอ้โหนี่สวยจริงครับ
ครับ เห็นสวยๆอย่างนี้อย่าไปแซวนะครับ
เจอแข้งสิครับ
โอ้โห
<laughs>
ไว้ใจไม่ได้ครับ
พักกันก่อนนะครับหมดยกแรกครับเดี๋ยวมาครับ โอ้โหจังหวะ หลุดแล้วก็ศอกกลับนะครับทางด้านของวิกตอร์ปินโตครับวางแข้งขวาสวยครับเกี่ยวได้พยายามคืนเหมือนกันครับทางด้านของจอร์แดนโคอย่าลืมนะครับวันนี้ชมมวยไทยไทยไฟท์สนุกสนุกแล้วนะครับอย่าลืมว่า
ครับ
ยี่สิบหก สิงหาคมเรื่อยไปจนถึง ห้า กันยายนนะครับไปให้กำลังใจลูกหลานไทยในชั้นเชิงของมวยสากลนะครับ
สากลสมัครเล่น
อ่า ใช่แล้วนะครับในการแข่งขันมวยสากลชิงชนะเลิศแห่งทวีปเอเชียนะครับที่ยิมหก
ครับ
มธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
ก็อย่าลืมครับมีนักชกทีมชาติไม่ว่าจะเป็นฉัตรชัยบุตรดีนะครับ
สายลงมาดี
ครับนเรศตรงจันตะ
ซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตนะครับโอ้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นไปให้กำลังใจกันก็เป็นเส้นทางสู่โอลิมปิกนะครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่แจ้งเกิดสมจิตจงจอหอนี่แหละ
ครับ ครับ ครับก่อนจะไปดูวันนั้นมาดูวันนี้ก่อนครับนี่ วิกตอร์ปินโต เจอกับจอร์แดนโค เห็นจอร์แดนโคสักยันต์เนี่ยนึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมกำลังอ่าละครเรื่องหนึ่งที่กำลังถ่ายอยู่ช่องสาม
ครับผมเรื่อง
ชาติพยัคฆ์ครับ
ครับผม
โอ้โหสักยันต์แบบนี้เลยครับ
อ่าฮะ
สมัยรอรัชกาลที่ห้าเลย
ครับผม
นะครับ โดยพิยกฉัตรชัยเป็นผู้อำนวยการสร้างครับ
ครับก็รอติดตามทางหน้าจอช่องสามครับแต่แม่ตอนนี้นี่รอไม่นานครับแข้งขวาของวิกตอร์มาแล้วครับ
ที่บอกให้รอเพราะว่าเป็น มีมวยเข้ามาผสมด้วยนะครับมีพระเอกเป็นนักมวยที่เก่งมาก
ครับ
นะครับ
จอร์แดนโคขยับเข้าหา เจอแข้งขวาก่อนครับนี่แหละครับคิดช้าทำช้าครับวิกตอร์แข้งขวามาก่อนครับแข้งซ้ายมาคืนด้วยขวาครับ
นี่แหละครับมวยซ้ายกับขวานี่ถ้าใครออกแข้งเร็วออกแข้งแม่นยำเนี่ย
โต้เจ็บๆโต้หนักๆ
ถึงก่อนครับ
แข้งขวาครับวิกตอร์ฮุกซ้ายครับ
วันนี้วิกตอร์มาดีครับสมาธิดีนิ่งแล้วก็ออกแข้ง ออกจังหวะได้ดีครับ ชิงจังหวะออกก่อนสวยงามครับ นี่ฮะแหมวืดไปนิดเดียว
พอทางด้านของจอร์แดนโคนี่ขยับนี่แข้งขวามาแล้วครับ
จริงๆแล้วการแก้มวยซ้ายมวยขวานี่ถ้าเนี่ยฮะออกแค่ขวาอย่างเดียวเนี่ยออกแม่นๆออกชัดๆอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ดึงหลบไม่พ้นครับเพี้ยเต็มปลายคางเลยครับทางด้านของจอร์แดนโคครับ คือขวากับซ้ายเนี่ยหันหน้าเข้าหากันมันอยู่ฝั่งเดียวกันแหละครับอาวุธเพราะฉะนั้นนี่การชิงออกก่อนถ้าเกิดชิงออกแล้วโดนโดนเป้าเนี่ยจะได้เปรียบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเตะหลุดไปเนี่ยจะเสียเปรียบทันที
ครับเนี่ยฮะแล้วเตะหลอกก่อนหนึ่งทีแล้วก็เตะตัวที่สองนี่ถือว่า ทำได้สวยครับ นี่ฮะ ลูกครับแข้งขวาของวิกตอร์ มีเตะหลังคาค้ำมาไว้ นี่ครับ ต่อยละเอียดวันนี้นะครับขอชมว่าวิกตอร์ต่อยได้ละเอียดครับ
คือเรียกว่าต่อยแบบไม่ให้ตัวเองเจ็บตัวแหละครับ
นี่ครับอยู่ห่างๆอยู่ยาวๆแล้วเตะขวาแหววืด
แม่มีทัดมาลาด้วยนะครับทางด้านของจอร์แดนโคครับแต่ว่าไม่เข้าเป้าครับเอาพยายามฟันศอกขวาแต่ว่าวิกตอร์ตั้งแขนดีครับ
โอ้ดูนี้ลูกไล่แขนเลยฮะทำอะไรไม่ได้ครับดูนี้ ไล่แขนแล้วผลักออกไปเตะขวา
ต้องบอกว่าเห็นทุกอาวุธแล้วนะครับที่ทางด้านของจอร์แดนโคออกมาครับเอาพักกันก่อนจะเป็นทางด้านของเจ้าไซโยกแสนชัยอองตวนสุดสาครรออยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
นะครับก็รอติดตามกัน
ครับคู่มวยสนุกๆยังรอท่านอยู่ครับอย่าลืมติดตามชมครับทางไทยทีวีช่องสามนะครับอ่ะมาดูยก ต่อไปครับของวิกตอร์ปินโตสองยกผ่านไปนี่ก็ถือว่าจับทิศทางคู่ต่อสู้ได้
ครับก็เรียกว่าอาวุธที่จอร์แดนโคออกมานี่วิกตอร์นี่เห็นหมดแล้วนะครับ
นะครับ คือสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ดีคือการชิงจังหวะออกก่อน ทำให้คู่ต่อสู้ ออกอาวุธลำบากครับ ออกแล้วออกแม่นด้วยฮะออกก่อนแล้วเนี่ยดูการไล่แขนครับ นี่คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเจ้าวิกตอร์นะครับ
ครับก็ถือว่ามีพัฒนาการครับแล้วก็แก้เกมมาดีด้วยครับวันนี้
หลังจากที่มีพัฒนาการแล้วอาจจะมีของตันตามมาหรือเปล่าแม่เตะขวา
ครับผมก็อยู่ย่านเดียวกันเลยครับ
ครับ
วางแข้งซ้ายครับจอร์แดนโค แม่ง้างขวาครับ แล้วในนี่โอ้โหจอร์แดนโคแล้ว ยิ่งชกยิ่งเล็กเลยฮะ
คือพอเข้าในเสร็จปุ๊บเนี่ยจอร์แดนโคก็พยายามจะสอดแขนนะครับแต่ว่าเจ้าวิกตอร์เนี่ยเขากันแขนไว้หมดเลยนี่คือความฉลาดนะครับ นี่ฮะดูการเกาะแขนครับไล่แขนทำอะไรไม่ได้เลย แล้วเตะขวาอย่างนี้ครับแม่
คือขยับปุ๊บนี่วิกตอร์มาแล้วครับอ้าวนี่นะครับรอจังหวะอย่างเงี้ยครับ รอจังหวะงัดศอกแบบนี้ครับแต่ที่ผ่านมาที่ฟันไม่ได้เพราะว่าวิกตอร์ปินโตนี่เขาแกตั้งแขนดีไล่แขนดีครับ ไม่มีจังหวะเด้งเนื้อเลยครับแล้วก็วางแข้งขวาไปก่อน เนี่ยจะขอคืนบ้างขยับวางแข้งซ้ายครับจอร์แดนโคครับ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้แกชกแล้วเหนื่อยเลยครับ คือจริงๆแล้วเป็นมวยที่ชกดีออกอาวุธเยี่ยมเลยนะครับจอร์แดนโคแต่ว่าวันนี้มาเจอเกมของวิกตอร์ปินโต
ก็ถ้าถือว่าเป็นมวยก็ถือว่าปวดหัวครับชกด้วยแล้วปวดหัวมวยอย่างนี้จุกจิกจุกจิกเนี่ยกันแขนเอาไว้ นี่ฮะทำอะไรไม่ได้ก็แยกออกมาพอแยกมาเสร็จปุ๊บ วิกตอร์เตะขวาตูมนั่นนะฮะ <laughs> นี่ครับ คืออาวุธของเขาแข้งขวายาวๆอย่างเงี้ยถูกต้องฮะ
ครับ คือลูกพี่เดชกระล่อนสอสุมาลีเนี่ยไปเป็นครูสอนมวยอยู่เมืองจีน
ครับ
นะครับประมาณ สองสาม เดือนนี่แม่ทิ้งลูกน้องไว้ก็เลยวันนี้แก้ทางมวยไม่ถูกเลยนะครับเนี่ยครับ เดินเข้าไปหาก็กลายเป็นจั่วลมซะเป็นส่วนใหญ่ ตีกลองเชิดแล้วครับแข้งขวามาอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้โดนไปหลายป๊าบเลยครับ
ปกติจะเห็นแต่ซ้ายผ่านตลอดนี่วันนี้ขวาผ่านตลาด
ครับ
แม่เตะขวาใจโดนทุกที ยิ้มนะครับ มีความมั่นใจแล้วครับ สำหรับวิกตอร์ปินโต
ก็พยายามอยู่นะครับเนี่ยครับเจอกระแทกหมัดขวาเต็มหน้า แข้งขวาอีก
ก็ ก็เพิ่งชกเพียงยี่สิบสามครั้งเองครับไม่เป็นไรไปหัดมาใหม่ไปฝึกมาใหม่ นะครับ ถึงว่าวันนี้จะแพ้แต่ก็คือเกมกีฬาครับแต่ถ้าอยากเก่งก็ไปเรียนที่สมจิตยิมได้อ่าหมดยกสุดท้ายพอดี
<laughs> ปากช่องนะฮะ
ฝากช่องครับ
สมจิตยิม
ครับ
อ่าก็
นี่ครับความสวยงามของคนไทยมวยไทยครับคือสื่อของความรักความสามัคคี หมดยกปุ๊บก้มกราบเท้ากันเลย
มีความ
ชื่นใจ
อ่อนน้อมถ่อมตนในความแข็งแรงแข็งแกร่งครับนะครับเป็นกีฬาของสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงนะครับดูภาพช้าๆครับประมวลมาให้ดูครับ จังหวะการตั้งแขนของวิกตอร์เนี่ยทำให้ จอร์แดนโคเนี่ยเขาพยายามหลายครั้งเลยนะครับที่จะงัดศอกขวาศอกซ้ายแต่ว่าแหมฟันได้ได้ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าพอเดินเข้าไปเจอแข้งขวามาก่อน ขยับขาปุ๊บแข้งขวามาแล้วครับ แล้วก็เป็นเกมของวิกตอร์ละ อ่ามีเหลี่ยมมาช่วยครับ อ่ะผลอยู่กับคุณแมทธิวครับเชิญครับ
Ladies and gentlemen, and the winner is ฝรั่งเศสครับวิกเตอร์
ก็เป็นทางด้านของวิกตอร์ปินโตนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อกลับมาใช้ชื่อจริงแล้วก็ประเดิมได้สวยครับชนะคะแนนทางด้านของจอร์แดนโคนะครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวครับเดี๋ยวหนักแรงเต็งหนึ่งเจอกับอัลก้ามาเตว่าช่วงหน้า
สักครู่เดียวครับ